สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนสิงหาคม 2564 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ โดยช่วงคลิปนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านภาพทั่วไปนะครับกับความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธนูลัคนาธนู ส่วนในครึ่งหลังจะเป็นการอ่านแบบ 3 สถานะก็คือคนที่มีคนคุยแต่ยังไร้สถานะนะครับ คนโสด และก็คนที่มีคู่แบบชัดเจนแล้ว ก็สามารถตรวจสอบในครึ่งหลังได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากนิดนึงสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่boopaya59 นะครับ ครับเรามาดูไพ่โดยภาพรวมของชาวธนูลัคนาธนูกันก่อนนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ไพ่บ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่คุณอาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกเติมเต็มและอาจจะต้องมีในเรื่องของการมีการปะทะในเรื่องของคารมนะครับปะทะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกระหว่างกันและกันสักนิดหนึ่งแต่ตัวคุณเองอาจจะยังมีแนวทางของการปลดปล่อยพลังงานตรงนี้ออกไปเพราะว่าอิทธิพลของไพ่นะครับยังบ่งบอกว่าตัวคุณเองมีปัญหาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้และสามารถที่คุณจะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองได้นะครับแล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่สามารถกลับมาเหมือนดีในทิศทางที่ดีได้เพียงแต่บางทีเราต้องใช้ในเรื่องของสติความคิดการทบทวนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านไปอะไรที่มันเป็นในเรื่องของเนกาทีฟในเชิงมุมลบนะครับเราควรที่จะต้องขจัดมันออกไปเราควรจะต้อง move on เดินหน้าไปข้างหน้านะครับเพราะว่าอย่าหวนกลับในเรื่องของอดีตบางทีแล้วเราอาจจะมีในเรื่องของบางสิ่งที่เรานั้นไปยึดติดนะครับทำให้ตัวเราไม่สามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าได้พยายามเปิดใจให้เป็นมุมบวกมากๆคุณจะสามารถหลุดพ้นกับในเรื่องของปัญหานะครับแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถึงแม้เราอาจจะมีโอกาสของการที่มีความรักที่ไม่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดเราพยายามเคลียร์ปัญหาแล้วก็พยายามให้เขาเคลียร์ตัวเองบางทีอาจจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาคืนดีกันแล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาแตกรายละเอียดในเรื่องของไพ่พยากรณ์กันบ้างนะครับ ในช่วงของเดือนนี้สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงคือภาวะอารมณ์ นะครับในเรื่องของการเซนซิทีฟกับความคิดบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับหงุดหงิดใจนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้ดังใจ เหมือนกับความรักความสัมพันธ์เขาไม่เติมเต็มให้กับความรู้สึกของตัวเราเองเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเรามีในเรื่องของการเติมเต็มให้กับเขาแต่เขากลับให้ในเรื่องของการที่เหมือนไม่ใส่ใจไม่ดูแลกับตัวเราแล้วก็ไม่ค่อยแบบให้ความสำคัญกับตัวเราทำให้เรานอยนะครับแล้วก็เซนซิทีฟมากแต่เราก็มีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าบางทีเราก็มีในเรื่องของอารมณ์ที่เราน้อยอกน้อยใจนะครับคิดมากเหมือนกันเนาะกับความรู้สึกเพราะเขาไม่ตอบโจทย์กับตัวเราเองบางทีอาจจะมีปัญหามีในเรื่องของทัศนคติมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้จากไพ่ Five of Wands เกิดขึ้นด้วยนะครับ Five of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักกำลังมีปัญหากับความรู้สึกระหว่างกันและกัน เราอาจจะไป โต้แย้งนะครับหรือขัดแย้งกับในเรื่องของทัศนคติความคิดต่างๆเพราะบางทีแล้วเขาไม่ตอบโจทย์แต่เรากลับไปเรียกร้องกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะดูแย่ลงไปก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยไพ่บ่งบอกว่าถึงแม้คุณจะมีความทุกข์ใจนะครับหรือความที่ไม่ถูกเติมเต็มกับความรู้สึกหรือบางทีเราอาจจะต้องหยุดนิ่งกับความรักความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งเห็นไหมครับสองใบนี้คือเป็นความที่เราต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอย่างอ้างว้างใช่ไหมครับอันนี้คือไพ่5เหรียญ5เหรียญเนี่ยหมายถึงในลักษณะของการตกระกำลำบากกับความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะปล่อยปละละเลยกับเราก็ได้เขาไม่ใส่ใจดูแลกับเราก็ได้หรือเขาปล่อยให้เราหนาวเหน็บเย็นชาอ้างว้างนะครับหรือดูเหมือนเราไม่มีคุณค่าในสายตาของเขาอะไรประมาณนี้มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราน้อยใจหรือเขาอาจจะทำแบบนี้กับตัวเราจริงๆก็ได้นะครับประมาณนี้แต่ไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องพัก นะครับพักในเรื่องของอารมณ์พักในเรื่องของจิตใจบางทีแล้ว เขาอาจจะทำแบบที่พูดหรือไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าเราปล่อยวางความรู้สึกแล้วเราพยายามทำตัวเองให้เหมือนมีคุณค่านะครับแล้วก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองพักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดนึงอย่างที่บอกว่าถึงแม้เราจะหนาวเหน็บถึงแม้เราจะเย็นชากับความรู้สึกที่เขาไม่ได้ตอบโจทย์แต่เราสามารถที่จะทำสมาธิในน้ำแข็งได้เห็นไหมครับในความเย็นชาของเขานั้นทำให้ตัวเราได้คิดนะครับได้ตกผลึกกับในเรื่องของการทำสมาธิในน้ำแข็ง ไพ่ The Hermit มาบอกว่าบางทีแล้ว เราอาจจะต้องใช้ในเรื่องของกระบวนการการคิดการตัดสินใจหรือ บางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ในเรื่องของการตกผลึกกับในเรื่องของสาเหตุสิ่งต่างๆที่มาแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป Hermit หมายถึงการใช้ปัญญาหมายถึงแสงสว่างนำทางหรือการค้นคว้าในเรื่องของความจริงนะครับแล้วก็การยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ประมาณนั้นถ้าเกิดใครยังอ้างว้างโดดเดี่ยวพยายาม ปล่อยวางนะครับแล้วก็พยายามคิดทบทวนกับสถานการณ์ที่ผ่านมาว่าในสิ่งที่เราผ่านมาจนถึงณปัจจุบันนี้เราเจออะไรมาบ้างแล้วเราควรต้องปรับตรงไหนแก้ไขตรงไหนนะครับประมาณนี้บางทีมันอาจจะมีแนวโน้มของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดได้ปลงตกมันก็จะทำให้ตัวคุณนั้นสามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานในด้านลบออกไปได้นะครับแล้วก็ถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของเราอาจจะยังดูไม่ชัดเจนไพ่ The High Priestess เกิดขึ้น The High Priestess เนี่ยแปลว่าความไม่ชัดเจนบางทีเราอาจจะถูกตกเป็นรองนะครับหรือบางทีเขาอาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งที่เขาไม่ได้เปิดเผยนะครับเป็นคนบุคคลนิรนามที่ทำให้ตัวเรานั้นมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ sensitive หรือมีอารมณ์ความรู้สึกที่ต้องมาขัดแย้งมาทะเลาะกันนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดในลักษณะของการความหึงหวงก็ได้หรือเป็นลักษณะของการที่เขามีอีกบุคคลหนึ่งที่อาจจะไม่เปิดเผยนะครับหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ เหมือนกับถูกแบบเป็นรองอะตกเป็นรองโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุเราก็อาจจะอยู่ของเราดีๆแต่เราอาจจะแบบมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามามีในเรื่องของบุคคลที่3 third party เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เราอาจจะตกอยู่ในภาวะของความเป็นรองเกิดขึ้นได้แบบนี้นะครับแต่ไพ่เนี่ยนะครับบ่งบอกเลยนะว่าถ้าเกิดเราใช้สติในการดำเนินชีวิตปล่อยความคิดให้เป็นอิสระอีกนิดนึงจากไพ่ The Fool The Fool เนี่ยหมายถึงในลักษณะของการเดินทางไกลก็ได้หรือการปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดโดยที่เราพักก่อนโดยที่เราไม่บิดไม่ไปยึดติดนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของสติความคิดที่เราได้ตกผลึกแล้วบางทีเราอาจจะได้เห็นในเรื่องของแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของตัวเราเองแก้ไขปัญหาได้ถูกต้อง มีไพ่ The Star เกิดขึ้นแล้วก็มีไพ่ The Judgment เกิดขึ้น The Star กับ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเราสามารถที่จะหลุดพ้นกับในสถานการณ์ความทุกข์ใจความวิตกความกังวลและสามารถแก้ไขปัญหาเข้าสู่โหมดปกติได้นะครับหรือสามารถที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาคืนดีกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันก็ได้หรือสามารถที่จะมีแนวโน้มของการแบบปรับ การเรียนรู้การเข้าใจกันการทำทุกอย่างให้มันดูมีคำตอบนะครับหรืออะไรต่างๆที่มันสามารถที่จะ move ไปข้างหน้าได้ประสบความสำเร็จนั่นเองเพราะว่า judgment หมายถึงการปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกไปแล้วเราก็จะเจอในหนทางที่แก้ไขปัญหาที่ถูกต้องส่วน The Star หมายถึงความหวังที่สามารถที่จะค้นพบและสามารถที่จะเยียวยาจิตใจของตัวเราเองสามารถที่จะฟื้นฟูจิตใจของตัวเราเองได้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับ ทลายกำแพงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแง่ลบออกไปแล้วทำให้เจอแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตและความสุขความหวังที่อบอุ่นระหว่างกันและกันมากขึ้น คือผมไม่ได้บอกนะครับว่าทุกคนจะต้องมีความสุขความหวังที่ดีแบบนี้ แต่ไพ่มันบ่งบอกว่าถ้าเรารู้จักการปล่อยวางและการแก้ไขปัญหา การรอคอยนะครับ แล้วก็การใช้สติในการดำเนินชีวิตการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง และการทบทวน บางทีเราอาจจะเจอแสงสว่างที่นำพาความสุขมาให้กับตัวเราเองความสุขในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของความสุขที่ดี ในเรื่องของการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ได้นะครับ เพราะไพ่เดอะซันคือการเริ่มต้นด้วย และหรือมีลักษณะของการที่เราได้คู่ครองคนรักนั้นกลับมาใส่ใจดูแล เพราะว่าเราไม่เป็น ไปกดดันไม่ไปเรียกร้องไม่ไปทำอะไรที่มันแบบเยอะเกินกว่าสิ่งที่ควรจะเป็น บางทีเขาอาจจะมีในเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่าอะไรเห็นอกเห็นใจนะครับ หรือสามารถที่จะเหมือนกับเปลี่ยนมุมมองกับเราได้อีกรูปแบบหนึ่งทำให้เราสามารถที่จะมีความรักที่กลับมาดีกันได้อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นประมาณนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็ขอให้ชาวธนูลัคนาธนูก็พยายามนิ่งเงียบแล้วก็ทบทวนกับทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เจอในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักแบบ3สถานะกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดกันก่อนนะครับว่าจะมีผลเป็นเช่นไร 8 เหรียญนะครับ 2 ไม้แล้วก็ Temperance คนโสดนะครับมีโอกาสที่คนจะมาใครที่รอคอยอยู่นะครับมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีแล้วก็มีการติดต่อการสื่อสารใครที่โสดนะครับสนิทเลยที่ไม่มีใครเนี่ยก็ลองติดต่อกันในเรื่องของออนไลน์ดูนะครับอาจจะมีการพบปะพบเจอกันในเรื่องของโลกออนไลน์นะหรือเป็นคนแดนไกลเป็นชาวต่างชาติก็ได้เช่นกันเพราะว่า2ไม้เนี่ยเป็นผู้ชายที่จับลูกโลกเห็นไหมครับมันหมายถึงการที่เราอาจจะได้ติดต่อสื่อสารกับในเรื่องของออนไลน์และยังหมายถึงการติดต่อสื่อสารกับคนแดนไกลที่เป็นต่างจังหวัดก็ได้หรือต่างประเทศก็ได้นะครับมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามีไพ่ The Temperance ด้วย Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของการกลับ นะแสดงว่าใครที่รอคอยคนรักเก่าแต่ตอนนี้โสดนะแสดงว่าคนรักเก่าจะ return ได้นะครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่รอคอยคนใหม่ก็มีโอกาสจะเป็นคนแดนไกลหรือคนต่างจังหวัดก็ได้เช่นกัน Temperance คือการที่จะได้โอกาสสิ่งที่เขานั้นจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเราก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพียงแต่บางทีเราอาจจะต้องใช้เวลาในการรอคอยอีกสักนิดหนึ่งแล้วเราก็จะเจอกับหนทางของความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคนที่มี คนคุยนะครับแต่ยังไม่มีสถานะเนาะเราจะมาดูว่าช่วงนี้จะมีสถานะความรักความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่านะครับ2ดาบเด็กดาบ แล้วก็3ถ้วย โอเคครับมีโอกาสในทิศทางที่ดีนะแต่เราอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเอง มีไพ่เด็กถือดาบเกิดขึ้น บางทีคนที่คุยอยู่นะครับอาจจะเป็นเด็กกว่านะก็ได้เป็นคนธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับมีโอกาสนะที่จะมาเหมือนกับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้เพราะว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากไพ่3ถ้วยนั่นเองอาจจะมีเด็กดาบเนี่ยก็คือคนธาตุลมนั่นแหละนะครับแล้วก็มาคุยแล้วก็สานสัมพันธ์กับเราและมีโอกาสที่จะได้คอมมิตกันเพราะว่า3ถ้วยคือหมายถึงในเรื่องของข่าวดีแล้วก็การสานสัมพันธ์ต่อกันมีในเรื่องของสิ่งที่ดีต่อใจมากขึ้นแต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับเขานิดหนึ่ง อย่าเพิ่งไป จุกจิกกับเขามากเกินไปอย่าเพิ่งไปเหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีนกับเขามากเกินไปเพราะอารมณ์ความรู้สึกของเราอาจจะยังดูไม่นิ่งบางทีเราอาจจะมีความรีบร้อนการใจร้อนนะครับแบบนี้เกิดขึ้นแล้วทำให้มีปะทะคารมกับการคุยกันก็อาจจะเป็นไปได้ถึงแม้เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ายังสองจิตสองใจว่าตกลงเขาจะเลือกเราไหมเขาจะยังโอเคกับเราไหมเขาจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาไหมเราอาจจะมีความวิตกกังวลตรงนี้พอสมควรแล้วเราอาจจะไปจุกจิกไปจู้จี้กับเขาได้แต่ไพ่มันบ่งบอกว่ามีโอกาสที่เขาจะโอเคแล้วก็ say yes กับตัวคุณได้นะครับก็ขอให้คุณอดทนแล้วก็คุยกับอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็จะเห็นผลแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มี ความรักความสัมพันธ์แบบชัดเจนแล้วสำหรับชาวธนูกันบ้างนะครับ10ไม้ The Magician นะครับแล้วก็ The Fool ในช่วงของเดือนนี้ชาวธนูคนที่มีคู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องปล่อยวางความรู้สึกสักนิดหนึ่งคุณอาจจะต้องแบกภาระกับความรักความสัมพันธ์บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับเราทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเราอดทนอดกลั้นรอคอยนะครับแล้วก็ปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดโดยที่เราไม่ไปยึดติดกับความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ไปกดดันกับเขามากเกินไปไม่ได้ใช้ในเรื่องของอำนาจของความเป็นคู่ของกันและกันเนี่ยในการแบบบังคับเขาเกินไปปล่อยใจให้เป็นอิสระนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำอีกนิดหนึ่งแล้วคุณก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะไปต่อและแก้ไขปัญหาได้นะครับคุณก็ยังมีเสน่ห์ในการดึงดูดคู่ได้นะคุณยังสามารถที่จะมัดใจเขาได้คุณยังสามารถที่จะยังอยู่กับเขาได้แต่เราต้องเรียนรู้ปรับกันนิดหนึ่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วคุณก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่จะมีความรักความสุขความหวังที่ยังไปต่อได้นะครับจากไพ่3ใบนี้เนาะแสดงว่าคู่ครองคนรักสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ก็อาจจะต้องอดทนไปสักระยะหนึ่งและถ้าเกิดมีปัญหาก็แก้ไขซะพยายามมองโลกในแง่บวกแล้วจะทำให้ความรักของคุณนั้นมีแนวโน้มทิศทางที่ดีต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ